ท่านผู้ชมคะเราไปต่อกันกับอีกหนึ่งคอนเทนต์ดีๆทางด้านศิลปะวัฒนธรรมกันบ้างค่ะเราจะเดินทางกันไปที่ภาคเหนือที่จังหวัดน่านนะคะกับกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นตามฮีตตวยฮอยโรงเรียนน่านประชาอุทิศจังหวัดน่านสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านไปตามเรื่องราวดีๆกันค่ะ
โรงเรียนน่านประชาอุทิศ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามฮีตตวยฮอย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีท่านดอกเตอร์สิงห์เพชรสุทธิ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม โดยมีนายเวทิตยติ ผู้อำนวยการโรงเรียนน่านประชาอุทิศ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ซึ่งสืบเนื่องจากโรงเรียนน่านประชาอุทิศ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กประจำตำบล เปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ที่สำคัญคือเป็นนักเรียนประจำพักนอนในโรงเรียน ที่ต้องอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างหลากหลาย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามแนวทางของโรงเรียนวิถีพุทธ และเป็นการสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีจิตสำนึกร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีท้องถิ่นน่านอย่างยั่งยืน ซึ่งท่านดอกเตอร์สิงห์เพชรสุทธิ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ได้กล่าวว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนเป็นการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเอง และเป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีท้องถิ่นน่านอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ท่านผู้อำนวยการเวทิตยติ ผู้อำนวยการโรงเรียนน่านประชาอุทิศ ได้กล่าวว่าโครงการในวันนี้เป็นโครงการภายใต้การบูรณาการของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยบูรณาการร่วมกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของโรงเรียนน่านประชาอุทิศ โดยมุ่งปลูกฝังให้นักเรียนได้มีจิตสำนึกและเป็นการกระตุ้นให้กับคนในชุมชน ได้เกิดความตระหนักและเข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นฟู เผยแพร่ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรส่งเสริมสนับสนุน โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ต่างๆ และเกิดการยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข โดยการดำเนินกิจกรรมมีคณะผู้บริหารสถานศึกษาในสหวิทยาเขตเวียงป้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน คณะครูและนักเรียนโรงเรียนน่านประชาอุทิศเข้าร่วมกิจกรรม
และนี่คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นตามฮีตตวยฮอยนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างที่หลากหลายของชาติพันธุ์ค่ะ แต่ว่ายังคงเป็นการส่งเสริมให้เด็กๆ แล้วก็นักเรียนเนี่ยได้ร่วมกันในการทำกิจกรรม แล้วก็มีจิตสำนึกในการที่จะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของน่านอีกด้วยนะคะ